แฮ่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องแหม่มนะคะ วันนี้น้องแหม่มได้มาตามหาปลาส้มปลาตะเพียนหางแดงของครูหยอยนะคะ เป็นของดีของเด็ดของดังและของอร่อยของอำเภอโขงเจียมด้วยนะคะ ได้ข่าวแว่วๆมาค่ะว่าครูหยอยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ เราไปตามหาครูหยอยกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวยุรีบุญไทย ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาบ้านด่านใหม่นะคะ
น้องแอมอยากทราบถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็แรงบันดาลใจของคุณแม่นะคะ ที่ได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาค่ะ
เกิดจากการรวมกลุ่มของสตรีในชุมชนเรานะคือสตรีของเราจะว่างงาน ผู้ชายก็จะหาปลาเนาะผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านวิถีชีวิตของคนโขงเจียมสมัยก่อนนะคะพอเมืองโขงเจียมเป็นเมืองท่องเที่ยวเราก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นเราคือปลาก็เลยนำปลาพวกนี้มาแปรรูปเพื่อทำเป็นของฝากสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชน
แบรนด์ของคุณแม่เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของกลุ่มแม่นะคะปลาส้มของแม่นี่จะลดโซเดียมเป็นปลาส้มปลอดพยาธิด้วยใช้เชื้อบริสุทธิ์เชื้อบริสุทธิ์ของของกลุ่มแม่นี้คือไม่ว่าจะทำฤดูไหนเวลาไหนคุณภาพปลาส้มของแม่นี่จะรสชาติเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
เมนูที่อยู่ทางข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ มันสามารถทำมาจากปลาส้มได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราทอดเนาะหนูเนาะทอดแต่ที่แตกต่างขึ้นมานะคะคือตัวนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าหลนปลาส้มเมนูนี้รู้สึกว่าจะอร่อยสุดๆเลยนะหนูลองชิมดูไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปลองชิมดูนะคะสามารถสั่งหรือว่าซื้อที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะลองดูนะคะค่ะ ของเราจะมีหน้าร้านหน้ากลุ่มเรานะคะอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะคะ
ค่ะ
พอนั่งรถเข้าไปในโขงเจียมจะเจอเลยปลาส้มครูหยอยเลยนะคะเพจโอท็อปโขงเจียมปลาส้มครูหยอยนะคะแล้วก็ใน TikTok อ่าก็จะเป็นโอท็อปโขงเจียมปลาส้มครูหยอยเหมือนกันนะคะอีกอันหนึ่งก็คือลักษณะการว่าถ้าหน่วยงานราชการให้เราไปออกบูธนะคะเราก็จะไปทุกแห่งทุกหน่วยงานที่ให้เราไปนะคะ
ค่ะ สั่งได้เลยนะคะ แล้วก็อาหารข้างหน้าของเราเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะคะ น้องแอมแล้วก็คุณแม่หยอยเนี่ยขอตัวไปกินก่อนนะคะ ว้า น้องแอมนะคะ ได้มาอยู่กับเมนูที่ทำมาจากปลาส้มปลาตะเพียนหางแดงของดีของดังจากอำเภอโขงเจียม ปลาส้มทอดก็จะมีสองสูตรด้วยกันค่ะ ก็คือสูตรธรรมชาติ และก็เป็นสูตรเชื้อบริสุทธิ์ที่ลดโซเดียม น้องแอมจะมาชิมสูตรแรกก่อนนะคะ ทุกคนสูตรธรรมชาติ เนื้อปลาเนี่ยแน่นแล้วก็น่าทานมากๆเลย ต้องกินกับกระเทียมเจียว แล้วก็จะเป็นพริกแห้งทอดด้วยนะคะ อืมปลาส้มของอำเภอโขงเจียมเนี่ยไม่แพ้จังหวัดอื่นแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะสำหรับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ลดโซเดียมนะคะ ปลาเนื้อแน่นน่าทานมาก ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เนื้อปลาทอดแน่นๆ ทอดกรอบๆน่าทานมาก อืม กินคู่กับพริกนะคะ สองสูตรเนี่ยความอร่อยเท่ากัน แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือเป็นรสเค็มแล้วก็รสโซเดียม อีกหนึ่งเมนูที่แม่หยอยแนะนำนะคะ ก็คือหล่นปลาส้มนั่นเองค่ะทุกคนไม่เคยคิดมาก่อนนะคะว่าปลาส้มเนี่ยสามารถทำได้เมนูได้เยอะมากๆเลย น่าทานมาก อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องแอมได้ไม่เคยชิมเนี่ย อืม อร่อยสุดๆ แนะนำเลยนะคะทั้งสองสูตรไม่ว่าจะเป็นสูตรธรรมชาติ และก็สูตรเชื้อบริสุทธิ์เป็นของฝากให้กับที่บ้านได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ น้องแอมขอตัวลาไปก่อน ขออนุญาตไปจับปลาตะเพียนเพื่อจะมาทำปลาส้มช่วยครูหยอยแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โครงการวิจัยการปรับปรุงคุณภาพปลาส้มตะเพียนหางแดง เพื่อเป็นอาหารปลอดภัย และสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ ภายใต้โครงการฟู้ดเล่ภาคอีสานตอนล่าง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Pain point สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะแก้ปัญหาพัฒนาการตลาด โดยปลาส้มที่ทำการปรับปรุงนี้มีความแตกต่างและสร้างความโดดเด่น คือมีการใช้ผงเชื้อบริสุทธิ์มาช่วยในกระบวนการหมักเพื่อย่นระยะเวลาในการหมัก ในขั้นตอนกระบวนการผลิตมีขั้นตอนในการทำลายพยาธินอกจากนี้ยังลดโซเดียมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคอีกด้วย ส่วนการตลาดเราได้มีการจัดรูปแบบการสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคสร้างรูปแบบของการบรรจุให้ทันสมัย ฉลากสินค้าที่บ่งบอกถึงประโยชน์ และคุณค่าทางโภชนาการ เป็นทางเลือกใหม่ของการบริโภคปลาส้มทำให้คนในชุมชนสร้างรายได้ และมีผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนเพื่อการส่งออกอีกต่อไปในอนาคตค่ะ